ค่ะกลับมาอัปเดตข่าวกันต่อเลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะมาดูศิลปินสาวคนนี้ดีกว่านะคะโหมาราธอนทัวร์กันแบบว่าเรียกได้ว่าแบบยาวที่สุดจนทำลายสถิติเลยก็ว่าได้นะคะกับ Foxes ค่ะ นักร้องสาวชาวอังกฤษนะคะ Foxes นั่นเองค่ะกลายเป็นศิลปินหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะคะที่เดินสายทัวร์คอนเสิร์ตแบบ non-stop หลายเมืองเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงติดต่อกันค่ะซึ่งจากสถิติที่น่าทึ่งนี้ทำให้เธอนั้นนะคะสามารถทำลายสถิติโลกได้และก็ชื่อของเธอนั้นเนี่ยได้รับการบันทึกลงบน Guinness World Record ค่ะในฐานะที่เป็นนักร้องคนแรกและคนเดียวในเวลานี้ที่ทัวร์คอนเสิร์ตติดต่อกันโดยที่ไม่ได้พักเป็นเวลานานที่สุดในโลก Foxes นะคะได้เดินสายทัวร์คอนเสิร์ตค่ะในหลายเมืองของประเทศอังกฤษนะคะไม่ว่าจะเป็นไบรตันนะคะกิลฟอร์ดค่ะเรดดิ้งนะคะออกฟอร์ดไฮไวคอมและก็กรุงลอนดอนนั่นเองค่ะโดยเธอนั้นเริ่มโชว์แรกเนี่ยที่สมาคมนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเซาท์แฮมป์ตันก่อนเป็นที่แรกเลยแล้วก็โดยคอนเสิร์ตทั้งเจ็ดโชว์ของเธอนั้นเนี่ย เธอใช้รถซีตองค่ะรุ่น ซี วัน นะคะถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของซีตองเป็นยานพาหนะในการเดินทางส่วนเงินที่ได้จากรับจากค่าตั๋วคอนเสิร์ตทั้งหมดนั้นเนี่ย Foxes ได้นำไปสมทบทุนเข้ากองทุนการกุศล Trekstock ค่ะเพื่อไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งต่อไปหลังจากที่สามารถทำลายสถิติโลกได้ขึ้นมาใหม่แล้วนั้นเนี่ยนักร้องสาววัย ยี่สิบหก ปีก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเธอรู้สึก Amazing กับตัวเองมากๆเพราะการทัวร์คอนเสิร์ตนานติดต่อกันเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงในวัยใกล้ สามสิบ ปีเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากและท้าทายความสามารถทั้งร่างกายจิตใจของเธอค่ะซึ่งเธอก็ดีใจที่ทำสำเร็จได้ด้วยดี อืม
โอ้ฟิตมากจริงๆนั่นน่ะสิสวยแล้วใจบุญด้วย
มากสิบสองชั่วโมงอ่ะ จริง
โอ้นะคะ
แค่ยืนเป็นพิธีกรแบบสองชั่วโมงเองรู้สึกว่าเหนื่อยใช่ไหม <laughs> บางที สองสาม ชั่วโมงแบบพูดพูดอย่างเดียวนี่คือทั้งร้องเพลงทั้งเต้นต้อง entertain อ่ะ
ใช่นะคะเนี่ย
สุดยอดค่ะ
ใช่ศิลปินตัวจริงจริงๆนะคะ